ดี พี เอส เท่านี้เท่านี้เท่านี้ฟาร์มที่ไหนดีครับ มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripple X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ไอ ดี บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินเข้าระบบ สาม เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Anime Fighter Simulator กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงคำถามที่พบบ่อยใน live stream ของผมนะครับผมก็เลยใช้คลิปนี้เป็นคำตอบให้ละกันนะครับผมว่า ดี พี เอส เท่านี้เท่านี้เท่านี้ หนึ่งแสน สองแสน หนึ่งล้าน สองล้าน สิบล้าน ต่างๆนานาเนี่ย ฟาร์มที่ไหนดีครับ โอเคนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับผมว่าการที่ ดี พี เอส ของเราเท่านี้เท่านี้เนี่ยฟาร์มที่ไหนดี เราสามารถหาคำตอบได้ด้วยตัวเองง่าย ๆเลยนะครับผม โดยผมจะแบ่งเป็น สอง หัวข้อแล้วกันนะครับผมว่าการฟาร์มเนี่ยเราควรฟาร์มยังไงบ้างนะครับผมโอเค อย่างแรกนะครับผมคือการลงดันครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับผมมาเล่นตอนแบบว่าช่วงแรก ๆ แบบแรก ๆ อยู่เนี่ย ก็ไม่ต้องฟังข้อนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าฟังมันผ่านก็ได้นะครับผมคือการลงดันนั่นเองนะครับ การลงดันนะครับผมลงยังไงนะครับแล้วก็ไปตรง map แรกนะครับผมหรือว่าดาวนาเม็กหรือว่า map ดราก้อนบอลนั่นแหละนะครับผม แล้วก็มันจะมีประตูอยู่หนึ่งประตูตรงนี้นะครับ ซึ่งประตูตรงนี้แหละนะครับผมคือจุดลงดันนะครับ ซึ่งประตูตรงนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปได้ก่อนหนึ่งชั้นนะครับ พอเราเข้าไปได้เนี่ยมันจะเอ่อ stack หรือว่าหยุดเวลา buff ของเราไว้นะครับผมโอเคนะ ซึ่งประตูตรงนี้นะครับผมจะเปิดทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับผมหรือว่า fix เวลาก็คือลงท้ายด้วย สามสิบ แล้วก็ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์ นะครับ เช่นเอ่อสิบแปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ดันจะเปิดนะครับผมแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาศูนย์หนึ่งดันจะปิดอ่ะแล้วก็ สิบแปดนาฬิกาสามสิบดันจะเปิด แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาศูนย์เอ่อสาม สามหนึ่งดันจะปิดนะครับผมก็คือเปิดทุกๆครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิดทุกๆหนึ่งนาทีนั่นเองนะครับผมซึ่งการลงดันเนี่ยทำไมมันถึงคุ้มค่าในการลง เพราะว่าหนึ่งเลยครับมันมีโอกาสได้ buff ครับ buff ในดันก็คือจะมีเพิ่ม damage นะครับผมเพิ่ม luck หรือว่าโอกาสได้ตัวดีนะครับแล้วก็เพิ่มเงินนะครับผมเวลาฟาร์มมอนนะครับผมอันนี้คือสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเป็นเพิ่มการอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งการลงดันเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยครับผมได้ buff ต่างๆ มาทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการฟาร์ม ดี พี เอส เอ้ยมันมันมันจะเกี่ยวอะไรกับการแบบว่า ดี พี เอส เท่านี้ฟาร์มที่ไหนล่ะ คือหนึ่งครับมันเกี่ยวตรงที่เราสามารถเนี่ยจบมอนได้เร็วขึ้น แล้วก็สองครับได้เงินจากมอนเร็วขึ้นนั่นเองเนี่ยครับผมซึ่งดันผมเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อเปิด map ถึงประมาณ map ที่สามเออที่สี่ที่ห้าประมาณนี้เนี่ยครับผมประมาณเนี่ยประมาณวันพีซประมาณ My Hero เนี่ยก็ไปลงดันได้แล้วนะครับผมซึ่งการลงดันผมแนะนำให้ลงคนเดียวก่อนนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันจะโอกาสได้ buff เยอะกว่านะครับผมโอเคนะ ตามนี้นะครับผม แล้วหัวข้อที่สองก็คือฟาร์มตาม map ครับ ซึ่ง ดี พี เอส ของเรานะครับผมมันจะมีอยู่ สอง ที่ก็คือเป็นตรงด้านขวาที่เป็นลูกศรนะครับผมเป็น High Rate ดี พี เอส หรือว่า ดี พี เอส ที่ทำได้สูงสุดต่อวินะครับ แล้วก็ต่อมาคือ ดี พี เอส เฉลี่ยนะครับผม ซึ่ง ดี พี เอส เฉลี่ยเนี่ยมันหายังไงครับ ก็คือเป็นการตีปกติทั่วไปเลยครับผม แล้วก็ดูว่า ดี พี เอส ของเราเท่าไหร่นะผมตีตัวนี้นะ เนี่ย เฉลี่ยของผมนะครับผมอยู่ประมาณสักเนี่ยต้องต้องดูนะครับว่าประมาณไหนผมอยู่ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยสามสิบโดยประมาณนะครับผมแล้วก็จะสูงต่อเมื่อตัวละครผมใช้ skill นะฮะจะเด้งไปสามร้อยนะครับผมสี่ร้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมแล้ว DPS เท่านี้ตรงไหนเอ้ย DPS เท่านี้เท่านี้ฟาร์มตรงไหนนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมคือเราจะต้องหามอนก่อนนะครับผมซึ่งมอนที่ผมไม่หานะครับผมจะเป็นบอสซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะอยู่ตรงหน้า map นะครับซึ่งตรงหน้า map เนี่ยมันจะมีบอสที่แบบเกิดแบบใกล้ๆกันอยู่นะครับผมเกิดแบบไม่ห่างกันมากนะครับผมถ้าเราไปฟาร์มบอสตรงกลาง map เนี่ยมันจำที่บางทีมันจะเกิดตรงนั้นตรงนี้มันห่างกันไกลแต่ว่าถ้าเป็นบอสที่มันอยู่ตรงหน้า map เนี่ยมันจะเกิดใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ดูนะครับแล้วก็ลองไปตีดูนะว่าเอ่อมอนตัวนี้เนี่ยเราตีใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผม สมมติถ้าตีเอ่อช้าไปเนี่ยสมมติสมมตินะครับอันนี้คือสมมตินะครับผมสมมติผมอยู่ map โจโจ้ใช่ไหมผมตีผมตีบอสตัวนี้ใช้เวลาห้านาที เราว่าผมคิดว่ามันค่อนข้างช้าเพราะงั้นเนี่ยเราต้องไปหามอนตัวอื่นโดยการไป map ก่อนหน้านี้นะครับอ่าก่อนก่อนโจโจ้ก็จะเป็น Secret Village เป็นนารูโตะใช่ไหมแล้วก็ลองมาตีบอสนี้ดูนะครับ เนี่ยเราก็มาลองตีบอสดูนะครับผม สักพักนึงบอสจะเกิดนะ เนี่ยแล้วก็มาลองตีบอสดูนะครับอ่ะผมสมมติว่าผมตีตัวนี้อ่ะสองนาทีเพราะงั้นเนี่ยเราเน้นเป็นการฟาร์มบอสที่มันตายภายในเวลา สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยครับคือมันจะได้เงินเร็วนะครับผมสามารถนำเงินไปเปิด map นำไปสุ่มไข่ได้ก็คือเขาเรียกว่าหมุนเงินเร็วนะครับผมถ้าเราแบบตีบอสที่แบบว่าตายภายในสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยมันได้เงินเยอะก็จริงครับผมแต่มันใช้เวลาเยอะหมุนเงินค่อนข้างช้าเพราะงั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าในการแบบว่าไป map ต่อไปไปที่ต่างๆนะครับผมเพราะงั้นผมมองว่าเราควรหาบอสนะครับผมที่มันตายภายใน สองถึงสาม นาทีเวลาเราตีนะครับผมหลังจากนั้นก็ เอ เอฟ เค ยาวไปเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าตัวนี้แบบว่าสมมติแบบแบบ map ก่อนหน้าเนี่ยฟาร์มประมาณสิบนาที map ตัวนี้เนี่ยฟาร์มสิบวิอะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปบอสตัวใหญ่ดูนะครับ คือบอสที่มันเกิดแบบว่าที่ไม่ห่างกันมากมันก็จะมีบอสต้น map แล้วก็บอสใหญ่สุดนะครับอ่าบอสใหญ่สุดตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ย บอสใหญ่สุดตรงนี้แล้วก็มาลองตีดูอ่าไหวไหมประมาณ สองถึงสาม นาทีอ่าประมาณถ้าประมาณ สองถึงสาม เนี่ยมันก็โอเคดีละก็ เอ เอฟ เค ตัวนี้ได้เลยนะครับผมยาวๆไปเลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมคือเราไม่จะไม่จำเป็นต้องไปหาคำตอบก็ได้นะครับผมคือเราทดลองด้วยตัวเองได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับการหาจุดฟาร์มของแต่ละคนนะครับผมสรุปสั้นๆนะครับผมคือหนึ่งครับเราต้องดูว่าตัวละครเรานะครับสามารถตีบอสตัวไหนที่จบได้ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง หรือว่า สองถึงสาม นาทีก็ได้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มตัวนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็ขยันมาลงดันทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับผมเพื่อให้เราได้ buff นั่นเองนะครับผมพอเราได้ buff ใช่ไหมมันคูณสองเยนเวลาฆ่าบอสหนึ่งตัวก็ได้เงินคูณสองจะได้ทุกอย่างเยอะขึ้นไปหมดนะครับผมมันทำให้เราเนี่ยสามารถเอ่อ grind up หรือว่าพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเลยครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมบอกจุดไหนอีกเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย